อนุโมทนาสาธุครับเดินหลายกิโลแล้วครับ จับน้ำไปเคนถวายเด้อ อนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันนะครับเนาะ
นี่นะครับใกล้ๆถึงร้านโชคชัยการยางแล้วนะครับ
ครับตรงข้ามร้านโชคชัยการยาง
นี่นะครับโชคชัยการยางก็เป็นร้านหนึ่งนะครับซึ่งให้ความร่วมมือกับภาครัฐเป็นอย่างมากเลยนะครับร้านโชคชัย
ครับอนุโมทนาสาธุครับ
การร่วมอนุโมทนาบุญกับหลวงตาด้วย
อ่าจับประเคนถวายแล้วครับจับจับน้ำจับน้ำเลยจับหมดเลยครับจับหมดเลยอนุโมทนาสาธุครับ
จับแล้วถวายเลยนะครับจับ มือจับแล้วก็สาธุสาธุได้เลยนะครับ
อ๋อคุณยายถวาย
ก็มานะ
ของด้วยอนุโมทนาสาธุครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับเนาะ จับน้ำประเคนถวายนะครับผม
ครับสามารถบริจาคสิ่งของได้ยกเว้นปัจจัยคือเงินเนาะเงินท่าน
เงินครับปัจจัยเงินอย่างเดียวนะครับที่
ได้ได้ได้
เดี๋ยวลงลงลง
ได้ได้
นี่เลยไทยรัฐทีวีเลย <laughs> อนุโมทนาสาจับน้ำเลยครับจับน้ำ
นี่เป็นอาสากู้ชีพมูลนิธิ
อนุโมทนาสาธุครับผม
เดียวเลยมารับบุญไปกันเต็มเลยอาบน้ำแล้วก็สาธุสาธุรอกอาจารย์ได้เลยนะครับ
ไปเลยครับสา ธุครับ ญาติธรรมก็มารอกันเยอะมากนะครับตอนนี้ก็ถึงทางแยกมะขามนะครับเนาะอำเภอมะขามอ่านั่งตัวตรงนะครับไม่ต้องก้มเนอะอนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน
ไปมะขามทางมันวิ่งสวนกันอันตรายฮะ
อนุโมทนาสาธุครับ
ก็อยู่ที่หลวงตานะครับหลวงตาจะเดินเส้นทางไหน
ครับตอนนี้ก็ยัง อันนี้กันอยู่ อนุโมทนาสาธุ
ครับไม่มีอะไร
ครับนั่งตรงๆสาวน้อย
ครับสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีนะครับตอนนี้ก็ ครับอนุโมทนาสาธุครับเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันนะครับ ถึงแยกมะขามนะครับ จะเอายังไงนะครับเนาะอนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกทุกท่านนะครับ อันนี้ก็ ครับสาธุ อันนี้ก็ถึงจันทบุรีข้างหน้าเนาะ ครับอนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกทุกท่านนะครับเนาะ อ่าตอนนี้ก็อยู่
สาธุสาธุได้เลยนะครับสาธุสาธุได้เลยนะครับ
หน้า โลตัสนะครับเนาะ โกเทสนะครับเนาะโลตัสโกเทสนะครับ อ่าถอยด้วยนะครับเด้อถ่ายรูปถอยด้วยครับถอยด้วย
ยกขึ้นครับยกขึ้นครับ
อนุโมทนาสาธุขอบคุณครับ
สวัสดีหมอ มาพาหลวงตามาขอสาธุ
อนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกทุกท่านนะครับ
และขอให้ได้บุญได้กุศลไปด้วยกันนะครับ
เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกท่านนะครับเด้อตอนนี้ไลฟ์อยู่ในช่อง
ก็เป็นบุญของพี่น้องประชาชนคนอำเภอขลุงคนจันทบุรีนะครับที่หลวงตาเลือกเส้นทางสุขุมวิทที่จะเดินผ่าน
อ่า
ให้พวกเราได้มากราบไหว้ขอพรหลวงตากัน
ระวังโทรศัพท์นะครับเด้ออนุโมทนาสาธุครับ
นี่นะครับแอดมินที่เดินทางหลวงตามาตั้งแต่ปีหกสาม
ครับ ครับสา
นะครับหลบทางหลวงตาด้วยนะครับจะถ่ายรูปก็ยืน
ถ่ายได้นะครับ อ่าถ่ายได้แต่อยู่ข้างๆจับไว้เลยจับประเคนถวายจับจับ
ยืนข้างๆนะครับยืนข้างๆตำแหน่งยืนให้อยู่ข้างๆนะครับหลวงตาท่านมีเมตตาท่านจะได้ไม่ชะงัก
อ่าจับไว้นะครับ ยกน้ำเลยครับยกน้ำรอถวายเลย
หลวงตาท่านมาไกลมาก
ยกรอถวายเลยนะครับอนุโมทนาสาธุครับผม
คู่หนึ่งหลวงตาก็จะเข้า
อนุโมทนาสาธุ
ครับเงยหน้าและสาธุได้เลยนะครับ
อนุโมทนาสาธุ
เงยหน้าสาธุได้เลยนะครับ
เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ <laughs> เขาเขาทักเป็นน้ำเต้าอ่ะปู่เป็นน้ำเต้าน่ะ
ทำเองไหม
ไอ้พวงมาลัยนะปู่แต่ว่าเป็นแบบน้ำเต้าเอาไปบูชาต่อนะลูกนะ <laughs> งามดีเนาะน้ำเต้าน้อย น้ำเต้าน้อย นี่ไง สาธุ ครับอนุโมทนาสาธุได้นะครับดอกไม้นะครับเนาะ
แคปได้แชร์ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวฝากให้หน่อยนะ
ดูดูหน่อยนะเวลาเห็นก็นิมนต์หลวงตาให้ ให้เขาพิเศษหน่อย
ครับ ครับ
เพื่อนเขาเพื่อนเขาคนนี้นะ
อนุโมทนาสาธุ ครับขออนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน คุณน้าถอดหมวกด้วยครับน้าถอดหมวกด้วยนะครับเนี่ย อนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกท่านนะ
อ่า ทางแก๊ส นั่งเลยครับนั่งเลย จะแวะพักที่ปั๊มเชลหรือว่าตำรวจน่ะปั๊มเชลนะครับเดี๋ยวหลวงตาจะแวะที่ปั๊มเชลได้เลยนะครับ
ครับ
ปั๊มเชลกว้างมาก
หลวงตาท่านแวะพักเท้าที่ปั๊มเชลนะครับ
อ่าหลวงตาแวะพักเท้าที่ปั๊มน้ำมันเชลนะครับเดี๋ยวปั๊มน้ำมัน
ครับจับไว้เลยครับจับไว้เนี่ยแบบนั้นแหละครับผม อ่าช่วยกันจับประเคนถวายนะครับจับไว้นะครับสาธุ
ร้าน แก๊สนะครับก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะครับ
อนุโมทนาสาธุครับเนาะ อันนี้ก็ร้านแก๊สนะครับผงต้มปตทนะครับ ครับ
นี่นะครับ
จับไว้เลยครับจับประเคนถวายเด้อจับ
อันนี้ก็ Coffee Today ก็ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองค้าขายดีนะครับรวมทั้งน้องใหม่
ครับอนุโมทนาสา ธุ
ที่ประปาด้วยนะครับพี่ๆน้องๆขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ
ครับไม่ต้องก้มนะครับนั่งตัวตรงเลยอนุโมทนาสาธุครับทุกท่านครับ
เดี๋ยวหลวงตาจะแวะที่ปั๊มน้ำมันเชล สวัสดีด้วยนะครับปู่เจริญยนต์
อนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกทุกท่าน
ขอบารมีหลวงตาแผ่ไพศาลให้ปู่เจริญยนต์เจริญเจริญนะครับ วางได้เลยครับ นี่นะครับสาธุสาธุพร้อมๆกันได้เลยครับสาธุ
ครับ
สาธุสาธุ
อนุโมทนาสา
อ่า ใกล้เป็นโชคดีของพี่น้องประชาชนคนอำเภอขลุงคนจันทบุรี
นี่ครับช่องสามสองนะครับไทยรัฐผมจะ
นะครับ
ขอยืมตัวส่งจนถึงวันสุดท้ายเลยครับนี่
ยินดีครับยินดียินดีลางานตามส่งพระอาจารย์ถึงวันที่สิบสี่เลยนะครับ
โอเคนะ ครับ สาธุได้บุญได้กุศลร่วมกันเลยนะครับนะอ่านักข่าวช่อง
ขอให้น้องขอบ ยกน้ำขึ้นแล้วสาธุสาธุนะครับจันทโรไทยขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองนะครับจันทโรไทยนะครับ
ไอทีไอนี่ไทยรัฐนะครับเนาะ
นี่นะครับ
ครับอนุโมทนาสาจันทโรชัยนะอนุโมทนาสาธุไม่ต้องก้มนะครับนั่งตรงตรงเลย
มีวาสนาได้ กราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่น
อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับนะ นั่งตัวตรงนะครับ
นะครับกราบไหว้ขอขอให้น้องขอให้อ่า คดีจงประสบความสำเร็จนะครับคุณน้องครับ
ครับ
ขอให้คุณแม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ
<laughs> มีทุกอย่างนะ
เอาละเดี๋ยวเราตีโค้ง
ครับ ครับจะถึงแล้วครับน่าจะถึงที่พักเท้าหลวงตานะหลวงตาท่านจะเข้าพักเท้าที่ปั๊มเชลนะครับ
ร้อน
ครับอ่า
ร้อนเลยทำบุญร่วมชาติครับครับ
โอเค สาธุครับ
นั่นแหละครับโอ้สวยงามครับ
ครับอนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันนะครับ จับไว้นะห้ามปล่อยมือเด้อจับน้ำไว้ถวายนะครับจับไว้เลยนะครับอย่าปล่อยมือนะ จับไว้เด้อ ขนม
ครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆเจริญรุ่งเรืองนะครับก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
<laughs> ปูปูไม่เห็น
เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานใครมีคดีก็ขอให้นะครับ
ปูไม่เห็นทุกอย่างเลย อนุโมทนา
ได้รับความเป็นธรรม
อาจับน้ำครับจับน้ำประเคนถวายครับจับน้ำประเคนถวายสาธ
จับน้ำยกขึ้นนะครับแล้วก็สาธุสาธุ นะครับตีโค้งเข้าปั๊มน้ำมันได้เลยนะครับตีโค้งเข้าปั๊มน้ำมันเลย
ุครับผม ครับอนุโมทนา อนุโมทนาสา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าปั๊มเดี๋ยวหลวงตามาแล้ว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 
ธุอนุโมทนาสาธุ
ว่าไงว่าตัง ไป
จับน้ำครับ
ปั๊มน้ำมันนะครับหลวงตาแวะปั๊มน้ำมันแวะพัก
ครับหลวงตาท่านแวะ
ตอนที่หลวงตาเข้าพัก
พักเท้าที่ปั๊มเชลนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุ
ครับ
เป็นบุญเป็นกุศลนะครับเนาะอนุโมทนาสาธุครับ
ใครจะถ่ายถ่ายตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวหลวงตานั่งพัก
ฮะ
เอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวยืมยืมตัวไปเปลี่ยนไอ้คนที่อยู่ไอ้ กกอกด้วยนะ
โอเคโอเค
กิติอ่ะ
โอเคเตี๋ยรู้จักรู้จัก
รู้จักไหม โอเคเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเลยนะเอาเอากิติออกมา
โอเค โอเคหลวงตามาถึงแล้วนะครับ
อนุโมทนา
นี่นะครับขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ตรงนี้
แซวแซวออกสื่ออะไรเนี่ยดูอยู่มา เดี๋ยว
จะสิ้นสุดการบันทึกภาพตรงนี้นะครับ
อันนี้เจ้าของนะครับเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุท่านอนุญาตแล้วนะครับเนาะขออนุญาตแล้วก็ขออนุ
อ่าเดี๋ยวพอหลวงตานั่งพักก็ยุติ
อามามามาครับเนาะเออจะได้รับพรทีเดียวอนุโมทนาสาธุยกน้ำขึ้นครับผมสาธุครับผม
น้ำไม่เอากลับบ้านไปทานได้เลยแม่
อ่าอนุโมทนาสาธุครับหลวงตาท่านเข้าพักนี่นะครับโอเคครับ
ถ่ายเอากลับบ้านได้เลย